ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่ปุ้มกันอีกแล้วนะครับ แล้วก็หลังจากที่พี่ห่างหายไปนานที่ไม่ได้มาพูดอะไรแบบนี้นะ แล้วก็ในบรรยากาศเดิมๆที่พี่ถ่ายในมุมนี้นะ ก็ดีใจนะที่ได้กลับมาเจอเพื่อนๆอีก ก็วันนี้นะพี่จะมาพูดถึงเจ้าตัวรถ Honda Lead พี่นะว่าพี่ไปอัปเดตอะไรมาบ้างแล้ว แล้วก็พี่ปล่อย teaser ลงไปในคลิป Shorts คลิป Reel นะครับ TikTok บ้างแล้วนะครับ เกี่ยวกับเรื่องอ่าหนึ่งเลยนะครับ คือไมค์ เจ้าตัววัดโวลต์ KOSO นะครับ แล้วก็วัดโวลต์ตัวที่พี่ซื้อจากร้านไพศาลที่ตั้งใจซื้อสองตัวนี้มาเพื่อเปรียบเทียบกันนะครับ ว่ามันมีลักษณะการใช้งานแล้วก็ option มันมีอะไรบ้างในตัวนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะ แล้วก็ในอีกส่วนหนึ่งก็คือพี่ไปทำชามนะครับ ชามเม็ดนะครับกับทาง สำนักแต่งที่บางสีเมืองมานะ ก็ เป็นร้านเจ้าดังแถวย่านนั้นเลยนะ ก็เขาทำเกี่ยวกับชามเม็ดโดยตรงเลย ก็พี่ก็ไปทำมา แล้วก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังว่าใช้งานแล้วมันเป็นยังไง แล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือพี่ไปอัพเครื่องมานะครับ กับทาง นิกพระรามสองนะ แล้วก็ใช้งานมาได้สักระยะใหญ่ๆ แล้วก็เดี๋ยวจะมาพูดให้ฟังว่ามันเป็นยังไงบ้างครับ ส่วนสุดท้ายนะครับก็คือพี่ไปเปลี่ยนยางมาชุดหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะมาทำการ test ทดสอบให้กับเพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันในโอกาสต่อไปนะ คือยางชุดนี้ที่พี่ได้มาเนี่ยยังอยู่ในระหว่าง test ทดสอบนะ ยางตัวนี้ยังไม่มีวางจำหน่ายที่ไหนนะ ส่วนจะเป็นของบริษัทไหนค่ายไหน เดี๋ยวเรามาตามชมกันในโอกาสหน้าแล้วกันนะครับ ส่วนวันนี้ ก็เดี๋ยวมาตามชมอัปเดตตัวรถพี่นะว่าพี่มีอัปเดตแล้วก็ติดตั้งอุปกรณ์อะไร performance เป็นยังไง ใช้งานแล้วโอเคขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาตามชมกันในช่องพี่นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่เพื่อนๆยังเข้ามาตามชมช่องพี่อยู่นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องช่องพี่ด้วยนะครับ ก่อนที่จะมารับชมในช่วงต่อไปนะครับ อ่ะครับเดี๋ยวเรามาเข้าประเด็นกันเลยนะเดี๋ยวพี่จะไล่ไปให้ดูอ่าในส่วนที่พี่ไปทำรถมานะครับว่าพี่ได้ไปเพิ่มเติมอะไรให้รถบ้างนะครับก็ รถคันนี้ก็ ประมาณสามปีได้แล้วนะก็จากวันแรกจนถึงวันนี้มันก็เปลี่ยนแปลงไปพอสมควรนะเพราะว่าตัวพี่เองเป็นคนใช้รถนานอ่าในการทำงานด้วยแล้วก็ออกทริปด้วยนะครับรถพี่เลยออกแนวสไตล์ touring นะมันก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆนะเดี๋ยวส่วนวันนี้ในอุปกรณ์ที่พี่เสริมไปเนี่ยไอชิ้นใหม่ๆเนี่ยพี่ก็จะมาพูดให้ฟังละกันที่กล่าวไปข้างต้นแล้วนะตอนต้นคลิปนะก็เดี๋ยวเรามาดูกันอันนี้ก็ที่เห็นเห็นเลยนะตอนนี้ยางนะพี่ไม่แน่ใจว่ายางตัวเนี้ยลายเนี้ยเพื่อนๆเคยเห็นไหมนะแต่พี่ว่าไม่น่าจะเคยเห็นแหละเพราะว่าตอนนี้พี่กำลังใส่ test ในการใช้งานอยู่ก็เดี๋ยวยังไง test เสร็จอ่าเป็นยังไงใช้งาน performance ดีไหมดีขนาดไหนนะครับมีข้อดีข้อเสียยังไงแล้วเดี๋ยวพี่จะมาเล่าให้ฟังละกันก็เดี๋ยวเราไปดูหลักๆเลยละกันที่พี่พูดถึงก็คือเจ้าไมโครโซ่นะที่พี่ไปติดตั้งมานะแล้วก็มันมีไมค์ตัวหนึ่งของร้านไพศาลนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลย ก็เดี๋ยวก็ อ่าบอกก่อนแล้วกันนะอย่างตัวนี้ เนี่ยชิ้นนี้นะ มันเป็น อ่าตัว ครอบหน้านะของเจ้า Honda Lead นะที่เป็นหน้า V เนี่ยตัวเนี้ยจริงๆเดิมของพี่มันเป็นสองวาล์วมันจะไม่ได้เป็นหน้านี้นะพี่ก็ไปสั่งมาจาก ทางคนที่เขารับหิ้วมานะครับก็เป็นชิ้นของเวียดนามแต่ชิ้นนี้ก็อยู่ประมาณพันหนึ่งนะรวมหมดหมดเลยนะเบ็ดเสร็จนะอันนี้ก็บอกไว้ก่อนละกัน แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งที่พี่ใช้งานมานานเลยก็จะเป็นชิลของทางเพจยักษ์บังลมนะก็ต้องขอบคุณทาง เพจยักษ์บังลมด้วยนะครับที่ส่งชิลมาให้ test ทดสอบเดี๋ยว ก็จะพูดถึงในในคลิปนี้เลยละกันว่าใช้มา ปีกว่าๆแล้ว ถือว่าเป็นชิลที่ดีมากแข็งแรงมากนะครับแล้วก็เป็นชิลที่ใช้งานได้จริงนะตัดลมนะครับเวลาที่มันจะมาปะทะเข้าตัวเราเนี่ยได้ได้ดีเลยแหละแล้วก็ ถือว่าแข็งแรงนะครับแล้วก็วัสดุอุปกรณ์ที่เขาให้มาเนี่ยก็ถือว่าพรีเมียมอยู่ก็ใช้งานมาได้ระยะหนึ่งแล้วก็ค่อนข้างจะมีริ้วรอยนะตามการใช้งานเดี๋ยวเรามาดูไมโครโซ่กันเลย อ่านี่ไมโครโซ่นะที่พี่ติดตั้งมานะครับตัวนี้เปิดแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวพี่เปิดให้ดู นะ step การเปิดมามันจะเป็นไฟวิ่งอย่างนี้เลย นะครับตัวนี้มันก็จะบอกโวลต์แบตนะ ทำไมพี่ถึงติดตั้งไมโครโซ่นะครับหรือวัดโวลต์โคโซ่ตัวนี้เข้าไปเพราะว่าเรื่องด้วยที่ว่าอ่า Honda Lead เนี่ยหน้าปัดเรือนไมล์เขาเนี่ยมันจะไม่มีบอกเลยนะเกี่ยวกับตัวโวลต์แบตนะทำให้เวลาเราขี่รถหรือใช้รถมานานๆแล้วเราจะพะวงเรื่องอ่าแบตมันจะหมดไหมจะหมดเวลาไหนอะไรยังไงเนี่ยเราไม่รู้เลยนะพี่ก็เลยต้องการที่จะติดวัดโวลต์ตัวนี้เพื่อเข้ามาบอกอ่าเปอร์เซ็นต์แบตนะหรือว่าแบตเตอรี่เราเนี่ยมันใช้งานแล้วยัง อยู่ในสภาพดีไหมสุขภาพแบตดีไหมนะก็ประมาณหนึ่งนะก็ตัวเนี้ยส่วนตัวนี้ option ของวัดโวลต์ตัวนี้ที่มันให้มามันไม่ได้มีอะไรมากเลยนะมันมีแค่บอกโวลต์อย่างเดียวเลยว่าโวลต์แบตตอนนี้เราขึ้นเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่แล้วก็พอเราขี่ใช้งานจริงเนี่ยโวลต์มันก็จะขึ้นมาอีกตอนนี้มัน สิบเอ็ดจุดห้า ใช่ไหมเดี๋ยวเวลาเราขี่ใช้งานอีกมันอาจจะมาเป็น สิบสามจุดหนึ่ง สิบสามจุดสี่ อะไรประมาณนี้นะก็วัดโวลต์ตัวนี้ก็จะบอกแค่นี้แหละ แล้วก็มาอีกตัวหนึ่งนะที่พี่ซื้อมาอ่าโวลต์ KOSO ตัวนี้นะพี่ได้มาจากร้านสามสองศูนย์นะในราคาสามร้อยเก้าสิบบาท มันก็เป็น วัดโวลต์ KOSO แท้นะ แต่จริงๆมันสามารถสั่งใน Lazada TikTok ได้นะ ก็ แล้วก็ มีอาทางแอปส้มด้วยอ่าที่สามารถสั่งได้อ่าส่วนอีกอันนึงที่พี่ได้มาก็ตัวนี้ก็จะเป็นวัดโวลต์เหมือนกันถามใช้งานยังไงตัวนี้พี่ต่อตรงเข้าอ่าจัมแบตเลยนะแต่ว่ามันเป็นต่อตรงเข้าสายนะ แต่หลักการใช้งานเนี่ยตัวนี้มันจะมีเห็นไหมสวิตช์ on off อยู่จะเป็นปิดเปิดถ้าเรากดปุ่มไปมันก็จะเปิดนะฮะ แล้วมันจะขึ้นเปอร์เซ็นต์แบตตอนเนี้ยสุขภาพแบตเราเหลืออยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถามว่ามันเพียงพอไหม รถสามปีนะรถสามปีแบตเหลือเจ็ดสิบสี่อย่างเงี้ยถือว่าโอเคเลยนะพอเวลาเราใช้งานจริงเนี่ยเราขี่ไปเดี๋ยวมันก็ชาร์จเข้าแบตอีกเพราะนั้นเราไม่ต้องกลัวเลย นะส่วนอีกช่องนึงที่เห็นเนี่ยจริงๆมันว่างๆอยู่สองช่องเนี้ยพี่ไปหาซื้อไอ้ยางตัวเนี้ยมาปิดไว้เพราะว่าเวลาเราล้างรถหรืออะไรเงี้ยน้ำมันจะได้ไม่เข้าไป จริงๆตัวนี้มันจะเป็นช่องเสียบ ยู เอส บี อยู่นะตัวนี้จะเป็น Type C นะ ก็เวลาใช้งานปกติเนี่ยจริงๆที่ตัวรถอ่ะมันก็จะมีอยู่ในเก๊ะอยู่แล้วนะแต่พี่อยากเป็นสายทัวริงไงเวลาเราใช้งานเนี่ยบางทีเราก็ไม่อยากจะต้องมาปิดเก๊ะแล้วทับสาย มันก็จะไปทับสายเรา อ่ามันก็จะเสียเวลาอีกนะนู่นนั่นนี่อีกพี่ก็เลยอ่ะซื้อแบบที่มันต่อตรงนะถามว่าอย่างเงี้ยพี่ปุ้ม น้ำเวลาเราล้างรถหรือว่าฝนตกหรืออะไรเงี้ยน้ำเข้าเป็นไรไหม พี่ใช้งานมานะโดนฝนหนักๆมาแล้วด้วยนะก็ไม่เป็นอะไรนะฉีดล้างรถได้ตามปกติเลยแต่เพียงแต่ว่าเราต้องมีจุกยางตัวเนี้ย มาปิดไว้หน่อยนะตัวนี้ถ้าเพื่อนๆอยากจะติดแบบพี่นะแต่ก็ต้องยอมที่จะเสียพื้นที่ตรงนี้นะ ก็ต้องตอนตอนตอนจะเจาะเนี่ยพี่บอกนิดนึงนะเล็งให้ดีๆนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปตรงกับขอบเก๊ะแล้วเดี๋ยวมันจะแก้ไขลำบากเพราะฉะนั้นให้ร้านที่เขาติดตั้งเนี่ยให้เขาวัดให้ดีๆนะอ่าตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่สอง ก็จะมี option มากกว่าตัว KOSO อีกตัวนี้ในราคานะ rate ที่พี่ได้มาอยู่ที่ประมาณสองร้อยห้าสิบบาทอันนี้จากร้านไพศาลแถวอ่าประเวศนะอันนี้พี่บอกพิกัดให้ละกัน ก็ประมาณนี้ส่วนที่ทำมาอีกอย่างหนึ่งอันนี้พี่ลืมพูดถึงตอนต้นคลิปนะก็จะเป็นตัวติดถังน้ำมันนะแล้วก็เป็นตัวติดแก้วเยติด้วยในตัวอันนี้พี่ adapt เองนะก็ต้องอ่าให้เครดิตป๋าพี่นะตัวนี้เพราะว่าพี่ก็คิดกันกับป๋านะครับแล้วก็ป๋าพี่ก็เป็นคนช่วยลงมือทำนะครับแล้วก็ พี่ก็มีช่วยนิดๆหน่อยๆนะก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากแต่อันนี้ต้องให้เครดิตป๋าแล้วก็ถามว่าตัวนี้ติดยังไงใช้งานยังไงนะครับ น้องๆเห็นไหมตัวนี้กว่าจะออกมาเป็นอย่างเงี้ย เหล็กตัวนี้ที่พี่ใช้นะ มันจะมาเชื่อมกับเหล็กฉาก เราต้องไปหา คิดก่อนว่าเออเราวางแบบแล้วมันจะต้องเป็นยังไงแต่ก่อนจะมาเป็นอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าถามว่า แหลกที่ติดรถมาอย่างเงี้ยเรามาติดอย่างเงี้ยได้ไหมได้นะครับแต่ว่า มันมันจะไม่ไม่แข็งแรงนะพี่ก็เลยไป สั่งตัวนี้จากร้านขุนพลมอเตอร์ไซค์นะมานะครับแล้วก็ มาแดปเพื่อที่จะต่อต่อกล่องท้ายตัวนี้นะให้มันยื่นออกไปเพราะปกติเนี่ยเวลาเราใช้กล่องอย่างเงี้ย นะเก็บของเงี้ยมันจะติดอยู่กับเบาะเลยเวลาคนนั่งอ่ะมันจะติดมากแล้วก็คนคนซ้อนคนขี่มันจะลำบากพี่ก็เลยต้องการที่จะเถิบให้กล่องมันถอยหลังออกไปเห็นไหมมันจะถอยหลังออกไป ข้างท้ายเลยเหมือนจะไปถ่วงท้ายแต่ไม่หนักนะบอกได้เลยพอเราขี่ชินแล้วปุ๊บมันก็จะไม่หนัก อ่ะเรามาพูดถึงตัวติดถังน้ำมันกันต่อตัวนี้พี่ออกแบบเสร็จปุ๊บใช่ไหมก็ อ่าให้ป๋าดัดให้อะไรให้ปุ๊บก็ไปให้ร้านข้างนอกเขาเชื่อมให้เพราะพี่ไม่มีเครื่องออกเองเลยก็ต้องไปให้ร้านข้างนอกเขาเชื่อมให้เชื่อมให้เสร็จก็มาพ่นสีนะกันสนิมหนึ่งชั้นแล้วก็มาพ่นสีดำด้านนะครับมันก็จะออกมาเป็นตามรูปนี้เลย ไอตัวที่เห็นเนี่ยมันก็จะเป็นตัวล็อกถังน้ำมัน เดี๋ยวพี่ลงรูปให้ดูแล้วกันว่าพอติดตั้งเข้าไปเสร็จแล้วเนี่ยล็อกถังน้ำมันเสร็จแล้วมันจะอยู่ในลักษณะไหนท่าไหน เกะกะไหมคนขึ้นลง เวลาซ้อนเนี่ยมันติดไหมบอกได้เลยว่าไม่ติดเพราะพี่ออกแบบมาเนี่ยมันจะอยู่พอดีเลยถ้าถามว่าถังน้ำมันที่พี่ใช้มันจะเป็นขนาดอ่า สามจุดห้า ลิตรนะไม่ติดนะครับแล้วตัวนี้เหล็กหนาต้องสามมิลนะรับน้ำหนักไหวไหมไหวสบายๆเลยสำหรับอ่า สามจุดห้า โลนะก็ถือว่าแข็งแรงใช้งานได้จริงนะ มาไม่จกตา ส่วนที่จะพูดถึงต่อไปก็คือพี่ไปทำชาม นะกับทาง อ่าบิด แซด เจ มาที่บางสีเมืองนะครับชามตัวนี้ที่พี่ใช้มาจริงๆพี่ใช้ของบิด แซด เจ มาก่อนแล้วแล้วก็ถือว่าเป็นชามที่ใช้ดีพี่ซื้อชามไปเองนะอ่าเป็นรหัส เค เก้าเจ็ด นะแล้วก็ไปให้ทางบิด แซด เจ เขาช่วยกลึงปรับองศาให้แล้วก็เปิดร่องเม็ดให้แล้วพี่ก็นำมาใช้งานนะครับก็ถือว่า ใช้งานดีเลยนะแล้วก็เขากลึงออกมาเนี่ยตามองศาที่พี่ขอไปก็ถือว่าเป็นองศาที่ดูแล้วน่าจะ ตามร้านมาตรฐานทั่วไปนะที่เขาใช้กันนะก็ถือว่า ไม่บีบรัดจนเกินไปนะแล้วก็ทำให้สายพานมันขึ้นสุดนะ ก็ถือว่าเป็นชามอีกรุ่นหนึ่งที่พี่อ่านำมาใช้นะในตัวลีดสองวาล์วจริงๆอ่าลีดสองวาล์วเนี่ยมันต้องเป็นรหัส เค แซด อาร์ นะสายพานก็ต้องเป็น เค แซด อาร์ แต่ว่าพี่ไปอัพเครื่องมาแล้วนะก็จะเป็นส่วนที่พี่จะพูดถึงต่อไปนะก็เลยต้องใช้เป็นรหัส เค เก้าเจ็ด เข้ามาช่วยเพราะว่าสายพานตัวนี้มันจะเป็นสายพานของ พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งห้าศูนย์ ซึ่งสายพานมันจะยาวกว่ารหัส เค แซด อาร์ นะครับก็นี้ก็ต้องบอกเพื่อนๆไว้ก่อนถามว่า มันเต็มแข้งไหมมันตีแข้งไหมมันตีแน่นอนอยู่แล้วแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ตีมากคือช่วงแรกๆนะสายพานนะมันตีแน่นอนแหละตีจนเขาเรียกไงฝุ่น ไอตัวเศษสายพานเนี่ยมันเต็มแข้งเลยแต่ว่าพี่ก็ไปเป่าออกก็คือมันเฟื่อทิ้งหมดแล้วอ่ะนะพี่ก็เลยไปเป่าให้มันออกหมดแล้วก็ทำความสะอาดใหม่แล้วก็ให้มันอยู่ในลักษณะที่ว่ามันใช้งานแล้วนะทีนี้เราก็เลยคิดว่ามันน่าจะเข้าที่เข้าทางแล้วแหละก็เลยใช้งานมาได้สักระยะหนึ่งแล้วก็ถือว่า อ่ารอบที่ได้มานะครับก็ถือว่าโอเคเลยความเร็วเพราะว่ารถพี่มันเป็นทัวริงไงแล้วก็ต้องการใช้ความเร็วในลักษณะในเวลาที่เราแซงเท่านั้นเองไม่ได้ต้อง บีบคั้นตลอดเวลาในการขี่นะต้องร้อยร้อยกว่าร้อยอะไรเงี้ยคือเราไม่ได้ไปแข่งกับใครไงแต่เราเป็นลักษณะรถใช้งานนะครับทีนี้ในอีกส่วนหนึ่งที่พี่จะมาพูดถึงนะก็คือเป็นเรื่องของเครื่องยนต์ที่พี่ไปอัพมากับทาง อ่านิกพระรามสองเป็นยังไง นะก็พี่บอกได้เลยว่า จริงๆอ่ะพี่เป็นคนค่อนข้างมีประเด็นกับเรื่องเครื่องยนต์มากนะครับเพราะว่า เอ่อเรากลัวมากเลยว่าเราไปอัพ CC เครื่องยนต์แล้วเนี่ยมันจะมีปัญหาในภายหลัง ก็ค่อนข้างจะกลัวเรื่องนี้เพราะว่าเราเคยเจอมานะแต่ว่าหลังจากที่พี่ไปทำกับนิกอ่ามาได้สักระยะหนึ่งละระยะใหญ่เลยประมาณ สองถึงสองถึงสาม เดือนแล้วเนี่ยพี่ใช้งานมาก็ถือว่า เครื่องเดินเรียบปกตินะแล้วก็ใช้งานดี ที่เดิมทีเลยเนี่ยเครื่องของ Honda Lead มันจะเป็นหนึ่งสองห้าใช่ไหมครับแต่ตอนนี้พี่อัพมาจะเป็น step อ่าของ พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งห้าศูนย์เลยนะแล้วก็ลูกมันจะใหญ่ขึ้นคิดว่าเพื่อนๆที่เล่นรถเนี่ยหรือว่าทำรถเนี่ยคงจะทราบดีแล้วว่าลูกมันจะเป็นไซส์ไหนอะไรยังไงนี่พี่ก็คงไม่ต้องไปพูดอะไรเยอะนะ แล้วก็เรื่องท่อที่พี่ทำมาเพราะว่าต้องแก้ไขเรื่องท่อด้วยพี่ก็ไปเอาของอ้วนอเงินมานะครับก็จะเป็นท่อชุดนี้เลยนะ ก็ ก็จะเป็นกึ่งหมกกึ่งเปิดแหละแล้วก็อ่าฝา ครอบท่อมันจะไม่เหมือนชาวบ้านเขาเพราะว่าพี่ไปเอาของ Honda Click หนึ่งห้าศูนย์อ่า หนึ่งห้าศูนย์ ไอ ตัวใหม่มาใส่นะ มันก็เลยจะแปลกๆตานิดนึง ในส่วนเรื่องของยางตอนนี้ พี่ก็นะ มีอัปเดตไปว่า พี่กำลัง test อยู่นะครับเดี๋ยว test เสร็จอะไรเสร็จเป็นยังไงใช้งานดีไหมขนาดไหน performance เป็นยังไงเพราะว่าพี่ มาถ่ายทำวันนี้ก็อีกหนึ่งวันก็จะไปออกทริปที่ปีล็อกนะก็เลยเดี๋ยวจะมา test ให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันแล้วกันว่าเออยางใช้งานแล้วเป็นยังไงดีไหม นะอีกตัวหนึ่งที่พี่จะพูดถึงก็คือเจ้ากล่อง จี วี ตัวนี้พี่ เอ่อได้มาจากเจ้า ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ แล้วพี่ก็เอามาติดตั้งก็ใช้งานมาถือว่าโอเคนะใช้งานดีขนาดนี้ถ้าถ้าเกิดพี่จำไม่ผิดน่าจะเป็นขนาด สี่สิบหก วิของ G จี วี นะ แล้วก็พี่ก็มีไปติดไอตัวหูเกี่ยวตัวเนี้ยสำหรับไว้คล้องสายเพิ่มนะให้รถมันด้วยแล้วก็เวลาเราจะบรรทุกของอะไรข้างบนเนี่ยมันจะได้คล้องได้ ก็ประมาณนี้แหละเพื่อนๆนะยังไงก็ ดูแล้วถ้าเกิดเห็นว่ามันเป็นประโยชน์นะว่าตรงไหนที่พี่ทำมาแล้วมันจะไป adapt ใส่รถเราได้หรือทำให้รถเรามันใช้งานแล้วมันดีขึ้นหรือว่า ไม่รู้นะบางคนอาจจะบอกว่าพี่ปุ้มทำไมไปเจาะจนเสียรถมันอาจจะเกะกะลูกตาใครหรือเปล่าอันนี้พี่ก็ต้องขอโทษด้วยละกันแต่ว่า ด้วยวัตถุประสงค์ของการใช้งานเนี่ยมันเป็นรถของเราเองเราก็ต้องการที่จะทำให้มันเป็นแบบนี้แบบนี้ตามตามที่ว่าใจเออใจเราอยากให้เป็นนะ ก็ไม่รู้นะแต่ว่าพี่ว่ามันก็ใช้งานได้แหละพี่ก็เลยทำมานะครับก็ประมาณนี้แหละแล้วก็มีติดสปอตไลท์อันนี้ก็คือพี่ก็เคยพูดถึงไปแล้วสปอตไลท์ชุดนี้ก็ถือว่า cut off ดีนะก็สั่งมาจากทางแอปน้ำเงินเหมือนกันก็ถือว่าใช้งานได้เลยแหละดีดีในระดับหนึ่งเลยแหละ ส่วนเรื่อง อ่าน้ำมันเครื่อง นะครับผ้าเบรกอะไรเนี้ยพี่ก็ไปเปลี่ยนจากทางร้าน เอ็น เค การยางมาเดี๋ยวพี่ก็จะมีลงให้นิดๆหน่อยๆละกันก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะที่เพื่อนๆเข้ามาติดตามทางช่องพี่เนี่ยแหละรถพี่ก็จะประมาณนี้แหละนะ ก็ถ้าเกิดใครชอบใครถูกใจนะว่าเออที่พี่นำเสนอไปแล้วมันมีประโยชน์มันเป็นยังไงมันดีไหมมันใช้งานแล้วเป็นยังไง ก็เนี่ยลองมาดูในช่องพี่เอาละกันนะครับก็ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาติดตามกันขอบคุณครับ